ตอนนี้ลูกค้าที่ซื้อหลอด mini projector แบบนี้ไปนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว Y นะครับ จะมีปัญหาเรื่อง cut off เอียง เราต้องเอาพัดลมตัวนี้ออกก่อน ก็จะมีน็อตอยู่ตรง ข้างๆนะครับ ตรงนี้เวลา cut off เอียง เราก็ปรับที่น็อต2ตัวนี้ ส่วนใหญ่มันจะเอียงด้านซ้ายนะครับ สูงกว่าด้านขวา พอเราคลายออกแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะสามารถหมุนได้อย่างนี้ แต่บางทีอ่ะเราหมุนจนสุดแล้ว มันก็ยังเอียงอยู่ดี ให้คลายหลวมๆเยอะๆเลย หรือไม่ก็ เอาน็อตออกไปข้างหนึ่งนะครับ เอาน็อตทางด้านขวาเนี่ยออกไปเลย พอเราเอาออกแล้วนะครับ เราก็เอาน็อตใส่ทีละตัว พอเราคลายน็อตออกมาหมดแล้วนะครับ มันก็จะสามารถหมุนได้เยอะขึ้น หมุนไปแค่นิดหน่อยก่อน แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องที่ cut off สูงไปหรือต่ำไปนะครับ ใช้ไขควงยาวๆหน่อย เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนที่ด้านหลังโคมนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ